แปดโมงเช้าสิบนาทีนะครับพี่น้องชาวไทยคุณผู้ชมครับ ต้องขอบอกว่าจำน้องมอมแมมเด็กผู้หญิงที่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์เพราะว่าชอบดูละครของ Nadech กันได้ใช่ไหมเอ่ยจำได้ไหมครับ หลังจากที่ทางรายการของเราได้สานฝันให้น้องมอมแมมได้เจอกับ Nadech คูกิมิยะเนี่ยจนเป็นข่าวฮือฮาไปทุกหน้าหนังสือพิมพ์ไปแล้วนะเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้น Nadech เนี่ยได้บอกกับน้องมอมแมมนะครับคุณผู้ชมว่าให้ทานเยอะๆนะ ดูแลร่างกายให้แข็งแรงและจะมีอะไรให้นะครับ มีของขวัญพิเศษให้ เชื่อไหมครับคุณผู้ชม จากวันนั้นผ่านไปแค่ สิบห้า วัน สิบห้า วันเท่านั้นเอง น้องมอมแมมแข็งแรงขึ้นมากนะครับ ดูสิฮะ เดินได้คล่องมาก จนทุกคนต่างไม่เชื่อนะซึ่งซึ่งคนที่จะเล่าเรื่องนี้คงเป็นใครไม่ได้นะครับ นอกจากคุณขวัญเช้าดูวู้ดดี้ที่ตอนนี้ใครเจอหน้าเขาต่างก็ถามถึงอาการของมอมแมมกันทุกคนนะจึงไม่ขวัญทุกคนพูดถึงแต่เรื่องมอมแมม
จริงครับพี่ อันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่ามันไอ
คือ
<laughs> เขาไม่ได้แค่ถามผมว่าน้องแมมเป็นยังไง
เออ ครับ
คือทุกคนคิดว่าชีวิตผมเนี่ยอยู่ได้เพราะมอมแมมตั้งแต่เปิดปีใหม่มานี่เขาถามเลยว่า
อ่าอ่า
ลูกไม่คิดจะทำรายการ ไม่คิดจะทำเรื่องอื่นเลยเหรอนอกจากน้องมอมแมมอะไรประมาณนั้นคือแบบ
เออ เออคือเราเกาะติดน้องของชีวิตของมอมแมมมาโดยตลอด
ถูก คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเรียกว่าได้เพราะอย่างที่พี่บอกไปว่าเมื่อประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนที่แล้ว
ครับ
ก่อนที่ตอนที่เราไปเจอมอมแมมใหม่ๆเนี่ย
อืม
คือก็น่าจะจำกันได้ว่านอนซมอยู่ในโรงพยาบาลแม้กระทั่งตัวผมผมก็เห็นแล้วก็เออเด็กคนนี้ช่างน่าสงสารเหลือเกินคิดว่าเวลาบนโลกใบนี้ของเธอคงจะมีน้อย
อืม เออ
ก็เลยต้องรีบสานฝันให้เธอเจอกัน Nadech
เพราะว่าว่าปัญหาที่เธอที่เธอพบคือไม่ใช่ปัญหาสิโรคที่ติดตัวมันคือโรคหัวใจพิการซ้ำซ้อนใช่ไหม
ถูก โรคหัวใจพิการซ้ำซ้อนชนิดรุนแรงต่างหากคือมัน
เออตอนนั้นเราดูภาพผมจำได้เลยเราเห็นภาพน้องมอมแมมแล้วผมรู้สึกเศร้ามากเพราะคุณพ่อเองก็เตรียมเมนไว้ถูกไหม
ถูก เตรียมเตรียมไว้หมดแล้วครับคือเรียกได้เรียกได้ว่าภาพนั้นทำให้น้ำหูน้ำตาไหลคนไทยทั้งประเทศร้องไห้กันหมดแต่วันนี้ผมทำให้คนไทยทั้งประเทศยิ้มเพราะน้องมอมแมมหายแล้ว
ครับ อ่า อ่า เออ
หายจริงๆ พอเพราะว่าเขาได้กำลังใจจาก Nadech ใช่ไหมฮะและคือประมาณว่า
อ่า
Nadech ก็บอกว่าจะมีอะไรบางอย่างให้แต่ผมยังไม่บอกนะว่าคืออะไร
ทำไมวันนี้ขวัญพูดเร็วมากเลยพี่ฟังไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดช้า
อ่ะต่อ
เดี๋ยวผมพูดช้าลงก็ได้ฮะโอเคเอาเป็นว่าหลังจากที่น้องมอมแมมดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้จนหายดีนะฮะก็คือน้องมอมแมมเนี่ยได้ไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งภาพผมมีให้ชม
เดี๋ยวเขาเขาไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
นะฮะแล้วคุณหมอว่ายังไงบ้างอ่ะ
คุณหมอก็บอกว่าร่างกายตอนนี้เนี่ยแข็งแรงเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวพี่ดูภาพนี่คือตอนที่คุณพ่อเขาพาไปคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับคุณพ่อก็ได้เดินทางมาจากสระบุรีแล้วก็ทำให้เราไปเจอกับคุณหมอซีนะฮะซึ่งคุณหมอซีเขาก็ได้อธิบาย
ครับครับ อ่า
เป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่า
ไปดูคอนเสิร์ต
น้องมอมแมมเนี่ยเขา
ก็อาการดีขึ้นมากแล้ว
ได้ หายดีอย่าง
ครับ
นะคะก็ออกซิเจนในเลือด
ชนิด ประหลาดใจมากแม้กระทั่งตัวคุณหมอก็คืองงมากว่า
อ่า
ก็มีอาการเหนื่อยอยู่บ้างเวลาเล่นมากๆแต่ว่าโดยรวมเนี่ยอาการเหนื่อยก็น้อยลง
ทำไม เด็กที่ฉันเฝ้าพนุถนอมมาตลอดเวลาเนี่ยทำไมถึงหายดีขนาดนี้
เออ
นะฮะแล้วคราวนี้คือประมาณว่าเขาก็พูดเล่นๆกับน้องมอมแมมแหละ
ยังเหลือไอเล็กๆน้อยๆก็เลยคิดว่าน่าจะไปดูคอนเสิร์ต
ว่า
ก็ลองแกล้งเขาดูเหมือนกันว่าถ้าไม่ได้ไปจะเป็นยังไงเขาก็
ว่าตอนที่ Nadech เจอตอนนั้นน่ะ Nadech ได้
ครับ
แอบหันมาค้อนตาขวับเลยเหมือนอยากไป
ให้สัญญาอะไรบางอย่างกับน้องมอมแมมไว้
อ่า
มากเขาบอกเขาไปไหว
คืออะไรรู้ไหมพี่
อ่า
แน่นอนเสียงดังแค่ไหนก็อยากไป
Nadech บอกว่าถ้าน้องมอมแมมดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้หายดีเนี่ย น้องอ่าน้องมอมแมมจะได้ไปนั่งดูคอนเสิร์ตที่ Nadech เล่น
โอ้ว้าว
แถวหน้าสุด
คอนเสิร์ตสี่บวกหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
yes ที่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนบอกเลยยิ่งกว่าคอนเสิร์ตเกาหลี บัตรขายดีมากและหมดทุกใบ
<laughs> นี่ต้องขอบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนมีแต่คนพูดถึงคอนเสิร์ตนี้สี่บวกหนึ่งที่มีใครนะมีเคนภูมิใช่ไหมมีอ่าณเดชน์
ใช่ ใช่มีเคนภูภูมิมี Nadech มีบอยปกรณ์มีหมากปริญ
อ่า และในข่าวมีคุณเอเอสุภชัยห้อยลงมาจากสลิงข้างบนใช่ไหมถือกระเป๋าแอร์เมส
นะมีมาริโอ้เมาเลอร์ด้วย ใช่ ใช่
ไม่ทราบว่าปลอมหรือเปล่านะครับอ่ะ
ใช่อันนี้คือภาพที่ผมไปหาน้องฮะคือหลังจากที่ดูแลร่างกายเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ
ครับ ครับ
เราก็จัดที่พักให้น้อง
อ่า
พักเรียบร้อยก็แบบบอกบอกว่าน้องว่าวันนี้นะสิบโมงเช้าจะมารับปรากฏว่าน้องตื่นตั้งหกโมงเช้าคุณพ่อบอกไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะนะ
โอ้โห นี่คือเมื่อวันไหนวันเสาร์เหรอครับ
เมื่อวันเสาร์ตอนเช้าวันเสาร์ก็คือไปนะคือแต่ว่า
ครับ
Nadech เนี่ยอยากให้น้องเป็นนางฟ้าตัวจริงสั่งซื้อชุดมาให้น้องเลย
อ่า
import ชุดมารองเท้าด้วย
ณเดชน์ซื้อชุดให้มอมแมมเลยเหรอ
ใช่ Nadech ซื้อชุดให้มอมแมมให้มอมแมมเปลี่ยน
เออ
นั่นแหละครับก็คืออยากให้มอมแมมเป็นนางฟ้าจริงๆแล้วคือเขาแล้วที่ทาง
ครับ ไหนดูนี่ดูดูดูนี่นี่นี่
ถูก
อ๋อ อ่า
นี่นะฮะแล้วสีนี้คือ Nadech ซื้อให้สองชุดสีนี้น้องมอมแมมเลือกเอง
ครับ
เลือกเองอยากใส่สีนี้บอกเลยว่าอยากใส่สีนี้
เออ ครับ
ครับผมก็คือหลังจากนั้นคือเราก็
นี่คือชุดนางฟ้าเหรอครับ
ชุดนางฟ้าที่ Nadech เลือกให้
อ่า
ที่ Nadech เลือกให้อ่าประมาณนั้นก็คือหลังจากที่
อ่า ครับ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จัดแจงมีรถตู้มารับเรียบร้อยแล้วคือเราเนรมิตเนรมิตชีวิตดังฝันให้กับเด็กคนนี้มากๆพี่
ครับ เออเออ
คือมันสุดๆแล้ว
ผมอยากจะเกิดมาเป็นน้องมอมแมมจริงมีแต่คนดูแลเอาใจใส่เลยนะตอนนี้เนี่ย
ผมว่าทุกคนทุกคนอยากเกิดเป็นน้องมอมแมมนะฮะเพราะมาได้ใกล้ชิด
เออ
Nadech ด้วยนะ
เออ
คือหลังจากที่เราจัดแจงมีรถตู้ไปรับไปส่งเรียบร้อย
ครับ
เราก็พาน้องมอมแมมจากที่พักเนี่ยที่เราจัดไว้ให้ไปที่
ครับ
Impact Arena เพื่อที่ไปชมคอนเสิร์ต
นี่หน้าเขาตื่นเต้นมากเลยนะ
น่าตื่นเต้นมาก
ถามเขาไหมว่าตอนที่เขานั่งรถไปเขาคิดถึงอะไร
เขาบอกเขาอยากเจอพี่ Nadech อย่างเดียวแล้วพอเราบอกว่า
อยากเจอ Nadech อยากเจอสายชน
ใช่แล้วตอนแล้วตอนไปที่ฝนตกฝนตกแล้วฝนตกนี้เล่นไม่ได้แล้วมั้งคอนเสิร์ตได้ต้องได้พูดตลอดเวลาแล้วก็แบบ
ครับ
ยิ้มอันนี้ก็ไปถึงคอนเสิร์ตไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า ครับเมื่อวินาทีที่ไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาได้เจอ Nadech หรือแบรี่เลยไหม
ยังก็คือพอเราไปถึงเนี่ยเราไปถึงประมาณบ่ายโมงคอนเสิร์ตเริ่มเล่นประมาณบ่ายสองก็คือพอวินาทีลงรถอะ
ยัง ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับ Nadech และแฟนคลับรายการเราด้วยนะเห็นมองแมมเนี่ยคือทุกคนมองเป็นสายตาเดียวกันคือเราก็แบบเอ๊ะเริ่มมีคนก็มีบรรดาป้าป้า
เออ ครับ
อาอานานาวิ่งเข้ามาใช่มอมแมมไม่ลูกนู่นน่ะเราก็อ๋อใช่ครับ
ครับ ตอนนี้มองแมมก็ได้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นที่เรียบร้อย
ดังมากแต่เด็ดสุดมีหนึ่งคน
ครับ
ที่เจอโดยบังเอิญนั้นคือคุณแม่ของ
คือ
Nadech
คุณแม่ของ Nadech
คุณแม่ของ Nadech มาเจอเจอที่หน้าคอนเสิร์ตครับ
เจอที่ไหนยังไงฮะ อ๋อเหรอฮะ
เจอหน้าคอนเสิร์ตเจอโดยบังเอิญใช่นี่คือคุณแม่
เนี่ยเหรอ
Nadech นะนี่
ผมไม่เคยเห็นแม่ Nadech นี่แม่ Nadech เหรอ
เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเคยเห็นหน้าแม่ Nadech ฮะใช่นี่คือ
คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
คุณแม่แก้วครับ
คุณแม่แก้วหน้าสวยนะ
คุณแม่แก้ว แม่สวยมาก
อ๋อนี่แม่ Nadech กับมอมแมม
มอมแมมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยชื่อพรชนกแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นพรสุดาภาแล้ว
ครับ เพราะว่า
เพราะคุณแม่แก้วเอาดวงเอาทุกอย่างไปผูกดวงมาแล้วบอกว่าชื่อนี้เป็นกาลกินีและดวงไม่ดีบอกให้โทรศัพท์สายตรงไปหาคุณพ่อแล้วบอกให้เปลี่ยนซะ
เนาะ
เพิ่งเปลี่ยนก่อนมา
เพราะแม่ Nadech เนี่ยมอมแมมก็เลยเปลี่ยนชื่อนะครับจากพรชนกเป็นพรสุภา
ใช่ พรสุดา
สุภาดา
ซอนสุภาดาใช่
โอ้โหเพราะมากเลย
ใช่
พ่อแม่ Nadech เลยเปลี่ยนเรียบร้อยเลย
เพราะแม่เปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนก่อนมาตรวจเปลี่ยนก่อนมาตรวจแล้วคือแบบพี่ต้องเห็นไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เออ อ่า ครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วแข็งแรงขึ้นจริงๆจริงๆพี่แข็งแรงขึ้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะมานั่งตรงนี้พี่เห็น
จริงป่ะ วูดดี้ไม่เคยเชื่อเรื่องการเปลี่ยนชื่อมันจะช่วยได้นะแต่ว่าไม่รู้สิสำหรับน้องมอมแมมนี่อาจจะช่วยได้จริงๆ
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือแต่ที่แน่ๆคือแข็งแรงขึ้นมากแข็งแรงขึ้นจนจนแม้กระทั่งตัวคุณแม่ก็ตกใจเพราะครั้งที่เจอกันเนี่ย
เออ ครับ
เด็กก็ยังแบบยังนอนอยู่ยังพูดได้เบาๆเนี่ยก็เจอก็หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเจอคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
ประมาณนั้นนะฮะและหลังจากนั้นวินาทีที่พวกเราทุกคนรอคอยก็มาถึง
โอ้โห yes คอนเสิร์ตนะฮะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ถูก ก็ไปชมภาพเลยฮะไปชมภาพเลยดีกว่าไม่ต้องอธิบายมาก
อ่า คอนเสิร์ตสี่บวกหนึ่งนะ
ถูก
นี่ไปแล้วนี่เข้าไปนั่งไหนครับเนี่ยนั่งแถวแถวกลาง
แถวหน้าสุด
แถวหน้าสุดเลยเหรอ
แถวตอนแรกเนี่ยตอนแรกนี่ช่องเอ่อบริษัท Search Entertainment เนี่ย
ครับ
provide ที่ให้เราดีมาก
ครับ
นั่งหน้าผู้จัดละครชั้นนำของช่อง เราก็รู้สึกตกใจมากปรากฏว่าเราก็เลยเลื่อนมาอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
อีกแต่ว่าอยู่หน้าสุดเหมือนเดิมเห็นชัดที่สุดในโลก
อ่าเดี๋ยวเขาฟังบรรยากาศหน่อย
บุคลิกแบบหน้าได้เปลี่ยนได้หลาย character
ชีวิตผมเนี่ยผมถือคติไว้อย่างหนึ่งเลยว่าว่าในการที่เราจะมีใครสักคนเนี่ย ความรัก เออเราควรที่จะ รอรักแท้ที่มาช้า ดีกว่า เป็นคนไร้ค่าที่มาก่อนครับ
เออไม่ได้เจออย่างนี้ในโลกของนี่คือผู้ชายที่ทำให้เขาหาย เห็นแล้วมีความสุขแทนน้องมอมแมม แล้วเขาได้ถามอะไรขวัญไหมระหว่างที่นั่งดูคอนเสิร์ตเขาได้คุยอะไรไหม
มอมแมมเหรอฮะเขาก็
อ่า
เขาไม่ได้แทบไม่พูดเขาก็จะเราเนี่ยเป็นคนถาม
อ่า
เห็นยังเลยเห็นแล้วค่ะหล่อไหมหล่อมากเราจะพูดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือเด็กกับพี่ก็จะยิ้มแล้วก็มีความสุขตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นี่ก็เป็นเด็กกับพี่ป๋อ
Yaya มาด้วย
ใช่
มอมแมมชอบ Yaya ไหม
มากครับมากมอมแมมมอมแมมนี่เป็นครั้งแรกที่เคยเจอ
โอ้
Yaya นะ
ไม่เคยเจอ Yaya มาก่อน
ไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อน คือแบบพอ Yaya ออกมาคือมอมแมมก็แบบนั่งเนี่ยนั่งอ้าปากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดภาพ Yaya เยอะๆหน่อยสิอยากเห็นแม่ Yaya หน่อยชุดเมื่อกี้นี่มันไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อ่าเดี๋ยวมา
Yaya
แต่ลีลาดีมากลีลาดีมากร้องเก่งมากเต้นเก่งมาก
ทำไมเซ็กซี่อย่างนี้ Yaya อู้หู
ยังไม่หมดแค่นั้นฮะหลังจากนั้นก็คือน้องมอมแมมก็ได้เจอสายชลกับนางฟ้าตัวจริงบนเวทีด้วยกันทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง
สายชนกับนางฟ้านี่เลยนี่เลย
กับนางฟ้ามาเจอกันใช่
เย้ โอ้โห
แล้วก็คือพอพอจากอันนี้เสร็จใช่ไหมน้องมันก็เดินมาหาผมบอกว่าอยากไปเจอ
ครับ
Nadech ใกล้ๆให้อุ้มให้พาไปหาหน่อยเราก็เลยจัดให้
อ่า อ๋อเย่ ได้เจอกันด้วยใกล้ๆเลย
ใช่เจอด้วยใกล้ๆเลยค่ะ ก็ดูหน้าเขาสิครับ
ดูสิ
พอเจอแล้วก็อย่างเงี้ย ยิ้มตลอดเวลา
โอ้โหดูสิคุณผู้ชมหน้าของเธอมีความสุขอย่างมากเลยดีกว่านะฮะแปดโมงเช้ากับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเช้านี้เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับขวัญช่วงหน้าห้ามพลาดครับคุณผู้ชม
แน่นอนฮะ
เราจะได้พบกับน้องมอมแมมตัวเป็นๆสดๆกลางรายการนะครับพร้อมชมภาพอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์
ถูก
มันคืออะไรก่อน
ไม่บอกฮะยังไม่บอกยังบอกไม่ได้
อ่า เขาบอกว่าเตรียมให้กับน้องมอมแมมหลังคอนเสิร์ตจบมันคืออะไรนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราได้รู้กันแน่นอนพักกันแป๊บนึงครับ
ใช่ ครับผม
ผู้ชมครับต้องขอบอกว่าเช้าวันนี้เรากำลังนำเสนอเรื่องราวที่น่าประทับใจของน้องมอมแมมเด็กผู้หญิงที่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับจากการดูละคร Nadech เมื่อครู่นี้เราได้พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศตอนที่น้องมอมแมมได้ไปดูคอนเสิร์ต สี่บวกหนึ่ง Superstar Concert เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคงจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่าน้องมอมแมมนั้น แข็งแรงขึ้นมากนะขวัญนะ
Yes
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คือพี่เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนึกออกปะแต่ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่นอนเป็นหนอนน้อยอยู่ในเตียงอ่ะพี่
เออครับ คือผมผมตื่นเต้นบอกเล่าให้คุณยายฟังเมื่อวานบอกคุณยายบอกว่าคุณยายเดี๋ยวเช้านี้น้องมอมแมมจะมาคุณยายว่ารอรอรออยากเจอน้องมอมแมมตัวจริงๆเช้าวันนี้นะฮะผมจะได้เจอกับน้องมอมแมมตัวจริงเสียงจริงแล้วนะครับขอต้อนรับน้องมอมแมมเด็กหญิงพรสุภาดาคำกำพุทธครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
มาพร้อมกับคุณพ่อนะครับจ่าสิบเอกพนมคำกำพุทธนะครับอ้าวเชิญเลยนะฮะน่ารักจัง มาแล้วเฮ้ สวัสดีครับมาเลยน้องมอมแมมมานี่เลยมานี่เลย
มานั่งใกล้ๆพี่ปะมานั่งใกล้ๆพี่วูดดี้
นี่มีตุ๊กตาตัวโปรดด้วยโอ้โหเดินได้คล่องมากนั่งตรงนี้แล้วค่ะ
อ่า พ่อนะ
อึ๊บแอะแอะแอะ อกนั่งได้ไหมสบายไหมสบายไหมเอเป็นยังไงบ้างน้องมอมแมมเมื่อเมื่อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมได้เจอใครบ้างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคะ
เจอพี่ Nadech ค่ะ
เจอพี่ Nadech แล้วเจอใครอีก
เจอพี่ Yaya ค่ะ
เจอ Yaya ด้วยและและใส่ชุดนางฟ้าเป็นยังไงบ้างคะ ใส่ชุดนางฟ้า
สบายดีค่ะ
ดีใช่ไหมชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เอ๊หอมทีได้ไหมคะ เอ๊ นี่คุณพ่อฮะแข็งแรงขึ้นมากจำได้เลยว่าคุยกับคุณพ่อตอนที่คุณพ่อมาออกกับเราเนี่ยเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา
สองอาทิตย์ที่แล้ว
ตอนสองอาทิตย์เองเหรอ
สองอาทิตย์ที่แล้วครับ
กับวันนี้นี่คือต่างกันฟ้ากับดินเลยคุณพ่อ
ครับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับโอ้โห
ก็คือแบบอ่าคือตอนตอนที่ผมถามคุณพ่อครับก็คือแบบเป็นยังไงบ้างดื้อขึ้นหรือเปล่า
ครับ เออ
เราคือเราเห็นสภาพเราเฮ้ยทำไมแขกอะไรคุณพ่อนี่ดื้อขึ้นคุณพ่อบอกว่าเอาคืน
ครับ
เจ็ดปีที่ผ่านมาไม่ดื้อ
เจ็ดไปทำ
ยังไงพ่อยังไงยังไงยังไงพ่อ
อ่า ตอนตอนช่วงที่ ที่ยังป่วยอยู่นะครับเขาจะเดินไม่ได้เลย
ครับ ครับ
เขาเดินไปสองสามก้าวเขาจะไม่รู้สึกหอบ
ครับ
แล้วอากาศร้อนเขาจะมีอาการหอบตลอด
เออ
แล้วเวลามีเพื่อนมีฝูงมาเลยเขาจะมองดูเพื่อนเล่นอะไรนะเขาจะออกจากบ้านไม่ได้
ครับ
เขาจะทีนี้พอพอเวลาผ่าตัดตอนนี้เขาเขาเขาดีขึ้น
ครับ
เขาคงสั่งคงต้องใส่จะชดเชยสิ่งเขาเคยเป็นมาเจ็ดปี
ใช่
อ่า
เขาถึง
เนี่ยภาพแรกภาพแรกที่เราเจอมอมแมม
ไม่ดื้อแล้วล่ะ
นี่คือภาพแรกที่เราเห็นมอมแมมครั้งนั้นนะฮะโรคหัวใจพิการซ้ำซ้อน
ใช่
ตอนนั้นทุกคนเป็นห่วงมากที่เรานำเสนอไปนะฮะปรากฏ Nadech ได้ดูแล้วก็ Nadech ก็เป็นห่วงแล้วก็ไปเยี่ยมเพราะว่าน้องมอมแมมดีขึ้นเรื่อยๆจากการดูละครของสายชนหรือว่า Nadech นั่นเองยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเอง
แล้วดูแล้วพี่ดูตอนนี้ พี่ดูตอนนี้
น่ารัก โอ้โห
คือคนละเรื่องจริง
จริงๆนะครับ
มันมีอีกหนึ่งข่าวดีด้วยนะพี่
คือ
คือคุณพ่อบอกเลยครับว่าพฤษภาคมนี้มอมแมมจะทำอะไรนะ
ยังไงครับพ่อ
อ่าเดี๋ยวไปโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียน
ครับ
ใช่
ไปโรงเรียนได้แล้วเหรอ
ใช่ ใช่
อ่าวัน
ใช่
เปิดเทอม
ตื่นเต้นไหมครับไปโรงเรียน
ตื่นเต้นค่ะ
อยากเจอใครที่โรงเรียนคะ
อยากเจอเพื่อนเพื่อน
อยากเจอ Nadech ด้วยไหมคะ อยากเรียนกับ Nadech ไหมคะ ให้ Nadech มาสอนไหม เอ๊
เนี่ยครับ
เข้าเข้าชั้นไหนอ่าเข้า
อ่าปหนึ่งเลยครับตามเกณฑ์ครับ
ปหนึ่งเลยตามเกณฑ์เลยนะครับที่โรงเรียนไหนครับคุณพ่อครับ
ครับ เจ็ดกว่า อ่าโรงเรียนวัดบ้านอ้อยครับ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับตัดชุดตัดชุดนักเรียนหรือยังคะตัดชุดหรือยัง
อ่าสระบุรี ยังยัง
ชุดนักเรียน ยังยังเดี๋ยวเราไปตัดกันไหมอ่าเดี๋ยวไปเราซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์การเรียนกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ต้องขอบอกว่าใส่ชุดที่
ใช่
Nadech ซื้อให้ด้วยใช่ไหมครับไหนลองขวัญลองเล่าสิ
ถูก ถูก ก็คือชุดนี้คือมันวันนั้น Nadech จะเลือกให้สองชุดแต่ว่าผมก็ถามว่ามีสองชุดเลือกวันไหนมันแบบว่าวันดูเป็นคอนเสิร์ตเขาเลือกสีฟ้าแต่วันนี้จะใส่สีชมพูมาเพราะว่ารายการมันสดใส
ครับ อ่า อ
ประมาณนั้น
๋อทำไมวันนั้นใส่สีฟ้าคะเพราะอะไร ชอบ ชอบเอ
นี่แต่ว่าเราเห็นซื้อรองเท้าผิดไซส์ไปหน่อยนะฮะ กะกะให้ใส่ประมาณอีกสักสามปี
นี่นี่นี่ดูดูคุณผู้ชม รองเท้าผิดไซส์ นี่ Nadech ซื้อให้แบบเนี้ย
ใช่นั่นแหละ
Nadech ซื้อให้ผิดไซส์
กะให้ใส่อีกสักสามปีอะไรเงี้ย
เออเออ Nadech แบรี่นี่ฉลาดนะ
ใช่
นะครับต้องต้องถามนิดนึงดีกว่าว่า Nadech เนี่ยกับมอมแมมเนี่ยนะฮะเขาเขาพูดอะไรกันนะคุณพ่อครับตอนที่เข้าไปในห้องเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะหลังคอนเสิร์ตนี่คือเข้าไปเจอกัน
อ๋อ ไปไปข้างหลังก็เปิดครับ
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วคุยอะไรกันบ้าง
ตอนเขาคุยกันผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขาคุยกันสองคน
เอ้า
แล้วเขาหอมแก้มกันอะไรกัน
อ๋อเหรอคุยอะไรกับพี่ Nadech เมื่อวานคะที่ห้องแต่งตัวคุยอะไรกันจ๊ะ
เขาคุยเสร็จเรียบร้อยหอมแก้มอะไรกัน
คุยเรื่องอะไรเอ่ย
พี่สัญญาสัญญาไปไหน
พี่เดชสัญญาว่าอะไรพี่เดชสัญญากับหนูว่าอะไร
ให้ไปไหน ให้ป้าไปไหน
สัญญาว่า ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเล แล้วเขาจะพาไปเมื่อไหร่รู้ไหมคะ
บอกให้ว่าง
ว่างก่อน เออแล้วแล้วคุยอะไรกันอีกไหม ได้หอมแก้มกันไหม
เหงา
เออ
ใช่แล้วผมจะเล่าให้ฟังคือเผอิญว่าหลังจากที่หลังจากที่ทีมงานบริษัทเซิร์ชเนี่ยให้เรานั่ง
อ่า ครับ
front row แล้วนะฮะเราก็ได้พาน้องมอมแมมเนี่ยเข้าไปหาเขาอนุญาตให้เราพาน้องแมมเข้าไปหา
ครับ
Nadech ได้นะครับ
ครับ ครับ
วินาทีแรกที่ Nadech เห็นน้องมอมแมมตรงปรีเข้ามาหอมแก้มเลย
โอ
แล้วก็ไปเอาน้ำแดงของทีมงานเนี่ยเอามาให้น้องมอมแมมเลย
้ ครับ ครับ
นะฮะแล้วเขาก็คุยกันคือแบบรักใคร่กันมากรักใคร่กันมากนะคือแบบ
เออ
ก็กระซิบกระซาบกันแหละว่าแบบเจอหน้ากันเลยแต่ว่าที่จับใจความได้ก็คือว่า Nadech พูดดังเสียงดังฟังชัดมากว่า
ว่า
ถ้ามอมแมมหายจะพาไปทะเล
เออ
คือแบบให้แข็งแรงขึ้นแต่ว่ารอให้ตัวเองว่างก่อน
ครับ
ไปแน่นอนไปทะเลแน่นอน
โอ้โห อยากไปทะเลกับพี่ Nadech ไหมคะ
อยากไปค่ะ
เอ๊ได้ไปแน่นอนเลยคุณพ่ออาการตอนนี้คุณหมอว่ายังไงบ้างครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่
อ่าตอนนี้ก็ได้กันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่านะครับตอนนี้ต้องมีการกายภาพหรือมีอะไรไหมครับ
ก็ ก็ ก็ตอนนี้ให้ยาให้ยาตลอดครับ
ให้ยาตลอดเลย
อ่ามียามียากินตลอด
นะครับ รู้สึกชีวิตมีความสุขขึ้นไหมคะหลังจากที่เจอ Nadech
ความสุขค่ะ
เอ๊ยิ้มได้เลย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะอย่างที่บอกว่ารายการเราแค่นั้นไม่ได้แค่นั้นไม่ได้
คือ
ถ้าเจอสายชนแล้วจะต้องเจอนางฟ้าด้วย
อ่าได้เจอ Yaya หรือเปล่า
เจอค่ะ
ได้เจอ
ใช่แล้วพี่รู้ไหมว่าสิ่งที่อยู่ในมือของน้องเนี่ย
ครับ
คือสิ่งที่ Yaya ซื้อมาให้น้อง
ตุ๊กตาตัวนี้เหรอพี่ Yaya ซื้อให้เหรอคะ
ใช่
โอ้โหคือซื้อให้เมื่อไหร่ยังไงขวัญ
ก็คือว่าอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าคือหลังจากที่ Yaya ได้ทราบข่าวของน้องมอมแมม
ครับ
ก็ Yaya ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อน้องมอมแมมยังไงแล้วเผอิญคุณแม่ Yaya เนี่ยโทรหาทีมงานของเราโดยบังเอิญคือคือฟิล์ม
ครับ ครับ
ทีมหาโทรหาว่าทางอยู่ที่ไหนแล้วก็บอกฟิล์มบอกว่า
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดน้องแมมมามากรุงเทพเนี่ยให้บอกด้วย
ครับ
แล้วฟิล์มก็เลยบอกไปว่าโอเควันที่สี่จะมาดูคอนเสิร์ตนะคะคุณแม่
ครับ
หลังจากนั้นพอคุณแม่ทราบเรื่องเนี่ยปกติจะต้องไปถึงคอนเสิร์ตเล่นบ่ายสองนะฮะ
ใช่
จะต้องไป Yaya standby ตอนเที่ยง Yaya บอก
อ่า
หนูขอไปถึงบ่ายโมง
เพราะว่า
ไปซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้มอมแมมก่อน
อ๋อเหรอ
Yaya บอกบอกกับผมเองเลยว่าขอเลือกซื้อด้วยตัวเอง
เออ
นั่นแหละฮะนี่คือ
Yaya ไปเลือกเองเลย
ไปเลือกซื้อด้วยตัวเองและ Yaya ก็คือมันไม่หมดแค่ตุ๊กตานะซึ่งเราไม่เคยรู้มอมแมมเพิ่งบอกเมื่อเช้านี้นอกจากตุ๊กตาแล้ว
ว่า
Yaya พี่ Yaya ให้อะไรคะ
พี่ Yaya ให้อะไรคะ
ให้แหวนค่ะ
ให้แหวนด้วยเหรอไหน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 
นี่ไง นี่เราไม่รู้มาก่อนเดี๋ยวผมเพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อเช้านี้
จริงหรือเปล่าไหนก็ดูสิคะ
จริง
เอาอยู่ในกระเป๋าเนาะน่าเราเปิดมา นี่นี่คุณผู้ชมครับพี่ Yaya ให้แหวนด้วยนี่ นี่ นี่อ่ะใส่ใส่ใส่นี่ไหนดีเอ่ย นี่
Yaya กับ Nadech ที่เขาเหมือนกันนะฮะ
ให้มาเกินเลยนะครับ
เออซื้อมาเผื่อ
เพื่อจะได้ใส่ใส่ไว้อีกอีกอีกสองสามปียังยังจะใส่ได้อยู่นะ
อีกสามปี
ตอนนี้นี่นี่นี่แหวนที่น้อง
ใช่
Yaya ซื้อให้นั่นเองนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับสุดยอดจริงๆ
นั่นแหละครับ
ต้องขอบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเรื่องราวของน้องมอมแมมเป็นเรื่องราวซึ่งวูดดี้เองนะครับไม่คิดว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้จากเด็กที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะจากที่คุณพ่อบอกว่าอาการหนักมากหลังจากที่ดูละครของ Nadech นะครับของ Yaya แล้วเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งนะครับเรื่องราวมันเหมือนละครเลยนะครับ
เหมือนละครมาก
นะฮะ Nadech ก็ไปเจอที่โรงพยาบาลแล้วก็สัญญาว่าจะพาไปดูคอนเสิร์ตแล้วเมื่อวานนี้ก็ไปเจอกันจริงๆด้วยและหวังว่าอีกไม่นานนี้คงจะได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเลกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออขอเสียงปรบมือให้กับน้องมอมแมมด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะดีใจด้วย
เห็นบอกว่าก่อนอื่นคุณพ่อเขามีอะไรอยากจะบอกพวกเราด้วย
ครับคุณพ่อ
ก็ขอขอบคุณ ทางรายการวูดดี้แล้วก็ ทีมงานทุกท่านแล้วขอขอบคุณอย่างยิ่งคือคุณแม่ของ Nadech
ครับ
ที่ได้เปลี่ยนชื่อของน้องมอมแมมจากพรชนกเป็นพรสุภาดาแล้วขอ ขอบคุณ Nadech และก็ Yaya ที่ให้โอกาสน้องในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคุณพ่อครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณแม่เอ่อแม่ Nadech ด้วยที่เปลี่ยนชื่อเป็นเด็กหญิงพรสุภาดาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูก แต่มีเก็บตกนิดนึง
คือ
หน้างานพี่มาผมเจอเพื่อนพี่
อ่า เจอใคร
พี่จ๋า
คุณจ๋ายศนีเหรออ่า
พี่จ๋ายุสนี เห็นมอมแมมไม่ทักผมนะเห็นมอมแมมตรงปีกขวัญใช่มอมแมมไหมใช่พี่
เออ
ตรงปรีไปถ่ายรูปผมถ่ายมาด้วยเอามาให้พี่ดู
จริงป่ะ มีถ่ายมาให้ดู
มาถ่ายให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะบอกว่าเขาเลิกใช้ iPhone สาม เอส <laughs> ยังใช้รุ่นเก่าอยู่เหรอเนี่ย
ทำไมครับ ทำไมครับมัน
เขาต้องใช้ iPhone โฟร์ เอส กันแล้วนะฮะนี่
พี่เข้าใจไหมว่าผมเป็นคนไม่มีเงินผมเป็นแค่ลูกน้องต้องรอสิ้นเดือนก่อนเดี๋ยวไปซื้อฮะ
นี่ต้อง ต้องขอต้องขอบอกนิดนึงว่าไอ้ iPhone สาม เอส ที่คุณสามารถเอาไป turn ได้น้อยคนจะรู้นะครับคือเครื่องเก่าเนี่ยสามารถไปแลกเป็นเครื่องใหม่ได้นะฮะคือเอางี้ดีกว่าคุณจะได้ส่วนลดประมาณ แปดพัน บาทไม่รู้นะสิ
จริงเหรอพี่
ไปแลกมาเลยดีกว่านะครับสามารถแวะไปได้ที่ไหนได้ที่ที่ True Shop หลายสาขาด้วยกันแปดสาขาด้วยกันหรือว่าเข้าไปดูเว็บที่เว็บไซต์เขาแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
true move h dot com นั่นเองต้องไป turn ซะจาก iPhone เก่าเป็นเครื่องใหม่
ได้ วันนี้ผมขอลางานนะ
อาเชิญตามสบายเลยแล้วกัน
<laughs>
ลูกพี่จ๋าเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่อยากดูตอนนี้เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาพบกับการประกวดออกแบบรองเท้าลำลองครับของเมืองไทยจะเป็นยังไงนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เออเออได้โอเค